ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องวิธีใช้ ชุดคิดเพื่อการศึกษานะครับ ซึ่งเป็นชุดคิดที่มี สอง โหมดนะครับ ก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับใช้ในบ้านนะครับ หรือว่า Pure Sine Wave Inverter นะครับ ที่แปลงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเป็นไฟ ดี ซี ให้กลายเป็นไฟ เอ ซี นะครับ เอามาใช้งาน นะฮะ และอีกโหมดหนึ่งก็คือสามารถที่จะแปลงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เอามา เปลี่ยนให้เป็นไฟประเภทที่เอาไปหมุนมอเตอร์นะครับ เอาไปหมุนมอเตอร์ได้สองอย่างก็คือ single phase single phase แล้วก็ต้องดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อเราจะได้สายไฟสามเส้นนะครับ ก็คือ Common Run Start นะครับ Run Common Start นะครับ Run Common Start แต่ถ้าหากว่าเป็นมอเตอร์ชนิดสามเฟสนะครับ ก็ต้องเป็นมอเตอร์ชนิด สามเฟส สองร้อยยี่สิบทับสามร้อยแปดสิบนะครับ ก็หมายความว่ามอเตอร์ชนิดนั้นสามารถที่จะต่อให้เป็น ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ที่จะไปหามอเตอร์ หรือว่าไฟที่ออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นไฟสามเฟส ซึ่งจะมี หมายเลขของมันก็คือ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ไม่ใช่เป็น Run Common Start นะครับ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ต่างกันก็จะใช้ต่างกันนะครับ ก็เรามาดูคร่าวๆนะครับ สำหรับชุดคิดนะครับนี้นะครับ ความสามารถของมันก็คือมันสามารถขับ Pure Sine Wave นะครับ สร้างสัญญาณ Pure Sine Wave ออกมาเนี่ย ได้ กำลังขับนะครับประมาณ ห้าพัน วัตต์นะครับ ห้าพัน วัตต์ แต่ในที่นี้ผมจะเขียนไว้ สี่พัน วัตต์พอ เพราะว่า เราใช้น้อยกว่าที่กำลังจริงๆเนี่ยมันจะดีมันจะทนนะครับ เพราะว่าวงจรเนี้ยก็คือวงจร ของเครื่องไฮบริดตระกูลฟ้าขาวนะครับ เอาเฉพาะ ภาค แปลงไฟ ดี ซี ให้เป็น เอ ซี เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวงจรเดียวกันหมดนะครับ ใช้ ไอ จี บี ที ใช้ตัวขับเนี่ยเบอร์เดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะขับได้ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แต่ในที่นี้ผมเขียนว่า สี่พัน วัตต์ เพราะว่าใช้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหวัง ใช้ มัน มากเกินไปนะครับ หนักเกินไปนะครับ เครื่องจะได้ทนๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมมักจะแสดงตัวเลขที่ใช้งานจริงๆดีกว่านะครับ เราอย่าไปใช้เกินจากจากนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับ อีก สี่พัน วัตต์นี้ก็คือหมายความว่าถ้าเราไปที่โหมดที่ เอาไปขับมอเตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยเราก็จะขับได้ถึงประมาณ ห้า แรงม้านะครับ ไม่เกิน ห้า แรงม้า ไม่เกิน ห้า แรงม้าก็หมายความว่าไม่เกิน สามพันเจ็ดร้อย วัตต์ เห็นไหมฮะ ก็ตีซะว่าเป็น สี่พัน วัตต์นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นผมเขียนว่า สี่พัน บวก สี่พัน นะฮะ ก็หมายความว่าใช้ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างละ สี่พัน ก็พอนะครับ จะคั้นจะโฆษณาบอกว่าไอ้เครื่องเนี้ย ขับ แปดพัน วัตต์เนี่ยมันผมไม่ได้พูดอย่างนั้นผมพูดว่า สี่พัน บวก สี่พัน หมายความว่า ทำงานเป็น pure sine wave ใช้ได้ไม่เกิน สี่พัน วัตต์นะครับแล้วก็ใช้เป็น วี เอฟ ดี หรือว่าอินเวอร์เตอร์ปั้มน้ำหรือขับมอเตอร์ปั้มน้ำเนี่ยเราก็จะใช้ไม่เกิน สี่พัน วัตต์ก็คือไม่เกิน ห้า แรงม้านั่นเองนะครับ เครื่องหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีวงจรให้นะครับนะฮะมีวงจรให้เผื่อว่าเราซื้อไปแล้วเนี่ยเกิดมันเสียเกิดมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ย เราไม่ไม่ต้องส่งมาให้ผมซ่อมก็ได้นะครับเอาวงจรเนี่ยไปให้ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปเนี่ยเขาเห็นวงจรเขาก็รู้แล้วนะครับเขาก็ซ่อมได้แล้วก็อะไรทุกตัวเนี่ยผมไม่ได้ลบเบอร์อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นซ่อมง่ายนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้ว ส่วนที่จะเสียก็คือภาค ไอ จี บี ที นะครับ มี ไอ จี บี ที ทรานซิสเตอร์ ชนิด ไอ จี บี ที เนี่ยอยู่หกตัวนะครับ ซึ่งถ้ามันเสีย ขึ้นมาก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนั้นหมายความว่าถ้าใช้เกินพิกัดของมันเนี่ย สิ่งที่มันจะเสียก็คือพวก ไอ จี บี ที เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่ได้ลบเบอร์แล้วก็มีวงจรให้อย่างเงี้ยนะครับสบายใจครับเอาไปให้ คนที่ช่างที่ซ่อม ประเภทเครื่องเสียงนะครับทีวีนะครับนะหรือ ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้เขาจะเขาเห็นวงจรปุ๊บเขาเขาก็รู้ละเขาก็ซ่อมได้แน่นอนนะครับมีวงจรให้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ลบเบอร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู นะครับผมใช้ Arduino นะครับบางคนบอกว่าโอ้ช่างนี่ซ่อมได้หมดเลยนะถ้า ซี พี ยู เสียนะจบกันนะครับไม่ต้องกลัว ซี พี ยู ก็มีขายทั่วๆไปนะครับแล้ว ซี พี ยู ตัวใหม่มันต้องต้องมีโปรแกรมมีโปรแกรมให้นะครับนี่ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับมีเป็น source code นะครับเอาไปศึกษาเอาไปเขียนโปรแกรมเอาไป ดัดแปลงเอาไปเขาเรียกว่าพัฒนาต่อยอดได้นะครับแต่แต่ที่ผมเขียนไว้ให้นี่ก็คือเป็นโปรแกรมพื้นฐานให้อยู่แล้วที่สามารถทำงานได้นะครับแต่ถ้าเราหากว่าเรามีไอเดียปุ๊บเนี่ย memory ที่อยู่ใน Arduino Nano เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเขียนต่ออะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ อ่าอันนี้มาดูวิธีใช้นะครับ วิธีใช้นะครับแล้วก็ต่ออ่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้นะครับบวกลบเดี๋ยวโค้ดให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าถ้าทำ TikTok แล้วถ้าไม่เห็นตัวคนเนี่ยเขาเขาจะปิดกั้นนะ <laughs> เขาจะปิดกั้นเพราะฉะนั้นต้องให้เห็นคนก่อนนะครับ อ่านี้น่าจะเห็นแล้วนะ อ่าจะมีจุดต่อสายเข้านะครับ จะมีจุดจุดต่อสายเข้าตรงนี้นะครับนะฮะมี เอ ซี in นะครับ เอ ซี in ก็หมายถึงว่าเราจะเอาไฟฟ้าเข้าเข้าไปตรงนี้ก็ได้มันจะถูกไปไปไปผสมกับ แผงโซล่าเซลล์เองนะครับนะฮะข้างในนี้นะครับก็คือแผงโซล่าเซลล์ต้องเป็นหลักนะครับต้องมีแผงโซล่าเซลล์อย่างน้อยสามร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ต่ออนุกรมกันให้ได้สามร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้นนะครับ นะขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ สามร้อยแปดสิบได้แต่ไม่ควรจะเกินสี่ร้อยนะครับแต่ถามว่าเกินได้นิดหน่อยไหมก็เกินสักห้าโวลต์สิบโวลต์ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็อย่าให้เกินก็แล้วกันนะครับ ก็บวกลบอันนี้คือมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จุดต่อที่เราจะใช้งานก็คือจุด output นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น เอ ซี out นะครับ เอ ซี out นะครับมีสองจุดนะครับ ทีนี้ เอ ซี out เนี่ยมันจะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบออกมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาตรงนี้แหละครับเอาไปเข้าปลั๊กหรือไปเข้าแอร์เข้าอะไรก็ได้นะครับควรจะผ่านเบรกเกอร์ก่อนนะครับตัวนี้นะครับแต่มันก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับเราจะมา display ตรงนี้นะครับ display ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือการต่อ display นะครับ การต่อ display ก็คือเราจะได้รู้ว่าเป็นมิเตอร์นะครับมิเตอร์วัดวัดโวลต์นะครับเราก็มาต่อเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับเราไม่ต้องไปเสียไอ้ terminal ตรงนี้ terminal ตรงนี้ก็ไปต่อแอร์ต่ออะไรนะครับ ต่อเบรกกงเบรกเกอร์ที่เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าเราจะต่อ display แล้วเราต่อตำแหน่งนี้นะครับ C สังเกตดู C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้นะครับขา C นะครับ นะครับข้างบนนี้ก็ ติ้งต่างนะครับติ้งต่างหมายความว่าสมมุติว่าเป็น L ก็แล้วกันนะตัวนี้ L อ่าสองอันนี้ เอ ซี out นะครับ สองอันนี้ เอ ซี out นะครับไอ้ไอ้ขวามือเนี่ยติ้งต่างนะครับว่าเป็น L ก็แล้วกันจริงๆมันไม่ได้เป็น L เป็น N หรอกครับเผื่อว่าคนเราจะได้มีมีความมั่นใจนะครับ <laughs> นะว่าอันไหน L อันไหน N จะได้ต่อถูกนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็สมมุติเอาก็แล้วกันแต่จริงๆสถานะมันไม่ใช่เป็นเป็นเป็น N เป็น L เพราะฉะนั้นอย่าเอาสองเส้นนี้นะครับเป็นลงดินเป็นเด็ดขาดเอาไปใช้งานได้เลยเหมือนปลั๊กทั่วไปนะครับมีสองเส้นนะครับนะมีสองเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นนี้นะครับเส้น L นี่เราก็มาต่อเข้ากับ display ที่ตำแหน่ง เอ็กซ์ สอง นะครับอย่าลืมนะครับมันมี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับ นะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะครับถือว่าเป็น N เนี่ยก็มา เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับก็ต่อแค่นี้เองนะครับถามว่ากลับกันได้ไหมกลับกันได้ครับผมสมมุติให้เฉยๆเราจะได้เออมั่นใจว่าเออไอ้ไอ้ขวามือเนี่ยคือ L ซ้ายมือคือ N นะก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือข้างบนสายเส้นบนเนี่ยคือ L นะครับบนของ C ตัวเนี้ยนะครับอันล่างคือ N นะครับมาต่อตรงนี้เรามาต่อเข้าปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ สังเกตว่าปลั๊กไฟเนี่ย ผมจะใส่ เอ็น ที ซี ไว้นะครับ เพราะว่าปลั๊กไฟนี้เราไม่ได้เอาไปใช้งานมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเอาไว้ใช้สำหรับพวก switching นะครับโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้มันจะมีปัญหาเพราะมันเกิดการ spark นะครับเมื่อมันเกิดการ spark เราก็ต้องป้องกัน spark ด้วยตัว เอ็น ที ซี ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า เอ็น ที ซี นะครับ ค่าของมันก็คือ สี่สิบเจ็ด โอห์มนะครับนะขนาด เซนครึ่งนะครับ ก็เอามาอนุกรมออกปลั๊กตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไปเสียบจะเป็นพวกอะแดปเตอร์ โน้ตบุ๊กอะไรเนี่ยพวกชาร์จมือถืออะไรเงี้ยได้หมดนะครับ พวกเนี้ย คืองานเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มันเกิดการ spark เนี่ยเรามาเสียบตรงนี้จะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเราจะไปใช้แอร์นะครับ เราก็ต้องต่อตรงนี้นะครับ ต่อตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเราใช้แอร์ก็ต้องต่อตำแหน่งนี้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นคล้ายๆว่า ปลั๊กสำหรับเสียบอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เกิน สามร้อย วัตต์นะครับ เป็นพัดลมเป็นอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ทีวีนะครับ เล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใช้ตรงนี้ แล้วข้อดีของมันก็คือมันกัน spark ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมาใส่ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อเราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จ่ายไฟเข้านะครับ จ่ายไฟเข้านะครับ จ่ายไฟเข้าปุ๊บนะครับจริงๆแล้วมันมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ มันมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์มันก็จะปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะครับ ปิดก่อนนะปิดนะครับ อันนี้คือปิดสวิตช์อยู่ แต่ไฟมีนะครับ ไฟเข้ามาแล้วนะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วนะตรงนี้นะครับ บวกลบตรงนี้มีไฟแล้วนะครับ เราสังเกตได้ไงว่าไฟเข้าไม่เข้านะครับ มันจะมี แอล อี ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ติดอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แอล อี ดี ที่นี้ติดอยู่ แต่หน้าจอจะไม่ติดแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับ มันก็จะเริ่ม test นะครับ การ test ของมันก็คือ ถ้าไฟมันอ่อนกว่า สามร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย มันก็จะ test ไม่ผ่าน มันก็จะ test อยู่นั่นแหละ แล้วก็ไฟที่ออกมามันก็จะไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องต้องต่อให้ให้มัน test ผ่านนะพูดง่ายๆ ถ้า test ผ่านมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คำว่าเปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่ามันมี voltage พอที่จะขับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่ถ้าหากว่าโวลต์เราน้อยนะครับ มันก็จะขึ้นไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าหมดละ คือแรงดันไม่มีแล้วครับ ไม่มีที่จะมาทำ สองร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีแรงดันเยอะนะครับ ก็ สามร้อยห้าสิบ โวลต์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ย มันก็จะ test ผ่านนะครับ แล้วมันจะขึ้นคำว่าโอเคนะครับ แต่ถามว่าถ้ามันไม่ขึ้นโอเค มัน test ไม่ผ่านนะครับ ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่เพียงแต่ว่าไฟตรงนี้มันจะไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ นะ อาจจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ย ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้สบายครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ ใช้ได้สบาย เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์บางทีมันก็ มีเมฆมาบังบ้างอะไรบ้างบ้างไม่ มันก็จะลดลงไปตามนั้น แต่พอพอแผงโซลาร์เซลล์ได้รับ แสงแดดเต็มที่นะครับมันก็ขึ้นมาตามปกติแล้วมันจะไม่เกิน สองร้อยยี่สิบนะครับ มันก็อยู่สองร้อยยี่สิบไม่เกิน พูดง่ายๆว่ามันไม่ควรจะเกินสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับนะ ถ้าแดดจัดๆเนี่ยมันก็จะไม่เกินสองร้อยเพราะว่าไอ้เครื่องนี้มันสามารถควบคุมได้นะครับควบคุมได้นะครับอันนี้เราก็ไปเปิดพัดลมดูนะครับ ตอนนี้เปิดพัดลมแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้ตรงนี้นะครับมันเป็น มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ มันมืดแล้วนะครับมืดแล้วทีนี้แผงโซลาร์เซลล์ของผมเนี่ยมันจะมี กิจกูนะครับอยู่ด้วยกิจกูก็คือทำไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบนะครับผ่านกิจกูออกมาเป็นไฟบวกลบก็ไปขนานกับแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ไม่มีไฟไฟที่นี่มันออกมามาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมา แปลงถูกแปลงออกมามามาแล้วนะครับก็ได้ไฟประมาณถ้าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะจะแปลงออกมาเป็นไฟ ดี ซี ได้ประมาณสามร้อยสิบโวลต์ซึ่งน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ถึงนะครับ ได้สองร้อยสิบเก้าเองนะครับ อันนี้ก็เกือบจะไม่ถึงแล้วครับแสดงว่าไฟนี้มันไฟ เอ ซี มันตกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีใช้ ในโหมดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเราจะดูโหมดที่สองนะครับ สิบเก้านาทีแล้วนะครับผมปิดก่อน สิบเจ็ดนาทีนะครับปิดนะครับ พอปิดแล้วเนี่ยเราก็จะมาสวิตช์ไปโหมดที่ที่สองนะครับมันจะมีสวิตช์อยู่ข้างหลังนะครับ สวิตช์อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับอันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับโหมดที่สองก็ผลักไปทางนี้นะครับ ผลักไปทางขวานี่นะครับ โหมดหนึ่งโหมดสองก็จะมี รูปภาพให้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะเข้าใจง่ายหน่อยนึงนะครับก็คือมีสวิตช์อยู่นี่นะครับ สวิตช์นะครับผลักไปทางนี้ก็จะเป็น วี เอฟ ดี นะครับแต่ต้องปิดไฟก่อนนะครับต้องปิดสวิตช์ก่อนนะครับให้หน้าจอดับก่อนแล้วก็ผลักแล้วก็เปิดใหม่มันก็จะขึ้นโหมดใหม่แล้วนะครับ ครับคราวนี้เราสวิตช์มาอีกโหมดหนึ่งแล้วโดยที่ว่าเราไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บแต่เราก่อนที่เราจะเปิดสวิตช์นะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามาอยู่ในโหมดของ ของมอเตอร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่มอเตอร์เราไม่ได้ใส่จุดเดิมแล้วนะครับจุดนี้เราไม่ได้ใช้นะครับถ้าใช้มอเตอร์เราใช้จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับก็เป็น run common start นะครับ ผมก็จะ มีเครื่องหมาย mark ไว้นะครับว่า อันที่หนึ่งนะครับ U เนี่ยคือ run นะครับ ผมก็จะขานเข้าไปนะครับหนึ่งขีดเนี่ยคือ run นะครับ เราจะใส่มอเตอร์เข้าไป มอเตอร์ผมก็ใช้เล็กๆนะเพื่อจะแสดงให้ดูนะครับเป็นมอเตอร์ไอหินเจียอย่างนี้นะครับ ดัดแปลงก็คือเอาคาปาออกนะครับต่อสายออกมาเป็นสามเส้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอ ตัวปั๊มน้ำมันอยู่ข้างนอกนะครับมันจะไม่ชัดเจนนะครับมันมองไม่เห็นชัดเจนอย่างนี้มันจะชัดเจนกว่าอันที่สองก็คือ common นะครับ ใส่ common เข้าไปนะครับอันที่สามก็คือ อ่า สตาร์ทนะครับ Run Common Start หรือ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ <coughs> เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดไฟ ตอนนี้ไฟมันเข้าอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราปิดสวิตช์เฉยๆ เราจะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรนะ ควรจะปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ เปิดปุ๊บเนี่ยหน้าจอก็จะขึ้น วี เอฟ ดี Mode นะครับ วี เอฟ ดี Mode แล้วมันก็จะค่อย run ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆ run ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ มอเตอร์มันหมุนแล้วนะครับ นะฮะมันจะ run ค่อยๆ run ขึ้นไปนะครับ เป็นเฮิร์ตนะครับ เราสามารถรีเฮิร์ตตรงนี้ได้นะครับ นี่นะ ผมจะรีเฮิร์ตนะครับ ให้มันต่ำสุดนะครับ ก็ ต่ำสุดได้สิบเฮิร์ตนะครับ นี่สิบเฮิร์ต อ่าสิบเฮิร์ตนะครับ สิบเฮิร์ตนะครับ แล้วหน้าจอก็จะขึ้น หนึ่ง พี เอช นะครับ ก็หมายความว่าตอนนี้เราใช้มอเตอร์แบบ single phase นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้มอเตอร์แบบสามเฟสนะครับ จะต้องเอา jumper ตัวนี้ออกนะครับ มี jumper อยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้คือสวิตช์ลูกลอยนะครับ สำหรับไว้ตัดเวลาน้ำล้นนะครับ พอตัดมอเตอร์จะ stop นะครับ มอเตอร์จะหยุดหมุนนะครับ แต่หน้าจอยังติดอยู่นะครับ มอเตอร์หยุดหมุนแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเป็นสามเฟสแท้ต้องเอา jumper ตัวนี้ออกนะครับ ตอนนี้ ถ้าเราเอา jumper ตัวนี้ออกต้องเอาออกตอนขณะที่ปิดด้วยนะครับ ขณะที่ปิดเครื่องเอาออกทุกอย่างนะครับ จะทำงานทุกอย่างนี้จะทำโหมดอะไรก็ช่างให้ปิดสวิตช์ก่อนแล้วก็ค่อยถอด พอถอดแล้วเปิดใหม่ปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สาม พี เอช ก็เป็นสามเฟสไปนะครับ นี่จะเร่งเร่งขึ้นไปสัก ยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เร่งได้ถึง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นะครับ พอเราเร่ง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไอ้ตรงไอ้ตรง ไฟเอาตรงนี้นะครับ ไฟเอาตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเร่ง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไฟเอาตรงนี้มันจะขึ้นไปสองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์ เอ ซี ตรงนี้นะครับ มันเป็นอ่อนๆนะครับ มันไม่มีแรงมากนะครับ และพวกอะแดปเตอร์อะไรยังทำงานได้อยู่ ก็ใช้ในกรณีที่ว่า ถ้าหากว่าเรา สูบน้ำในนาอยู่เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงอะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นลงตามแดดนะ ขึ้นลงตามแดดนะครับ มันก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้างนะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์บ้างแล้วแต่เฮิร์ตซ์นะครับอ่ามันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย แต่เวลาเราเสียบอะแดปเตอร์หรือพัดลมอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เสียบได้นะครับ อันนี้ผมเสียบพัดลมอยู่นะครับ พัดลมหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นพัดลมเนี่ยมันจะหมุนอ่าขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน เหมือนกับมอเตอร์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเอาไปใช้ได้นะครับ แต่อย่าไปใช้ ประเภทที่ ต้องการโวลต์ ที่แน่นอนนะครับ อ่อนไหว อันนี้มันมันจะขึ้นขึ้นลงลงนู่นนะถึง สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ โวลต์นู่นนะครับ ถ้าเราเร่ง สุดๆนะครับ แต่พวกอะแดปเตอร์นี่มันทนได้ครับ พวกอะแดปเตอร์เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบโวลต์นี่อะแดปเตอร์พัดลมมันทนได้หมดนะครับ ไม่ต้องไปห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอะไรเนี่ยใช้ได้ครับ ไม่ต้องห่วง แต่ เวลาปกติแล้วเนี่ยไฟตามปกติแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ เฮิร์ตซ์ สี่สิบ เฮิร์ตซ์แค่นั้นเองนะครับ ไฟมันก็ขึ้นอยู่เนี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบเนี่ยประมาณเนี้ยเวลาเราสูบน้ำในนานะครับ เราเอาไปใช้ได้นะครับ แต่มอเตอร์ก็จะหมุนตามปกตินั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นปลั๊กแบบใช้ฉุกเฉิน ในกรณีที่ว่าเราใช้ปั๊มน้ำแล้วเราอยากจะเอาไปหมุนพัดลมที่บ้านในในบ้านได้นะครับอ่าก็ใช้ปลั๊กนี้นะครับ อย่าไปใช้หนักนะครับ ใช้พวกพัดลมไม่เกิน สามร้อย วัตต์ใช้ได้ หรือเสียบโน้ตบุ๊กหรือเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จอะไรเงี้ยใช้ได้นะครับ ในโหมด วี เอฟ ดี นะครับ เพราะฉะนั้นโหมด วี เอฟ ดี สามารถจะใช้ไฟ เอ ซี ที่ออกมาได้ แต่ไฟ เอ ซี ที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่นิ่งนะครับ นะถ้าเราต้องการอยากจะใช้ให้มันนิ่ง เราต้องไปที่โหมด โหมด Inverter นะครับ การไปไปที่โหมด Inverter นะครับ ก็ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนนะแล้วก็สลับนะครับมาทางด้านซ้าย ทีนี้ถ้าเราสลับไปทางด้านซ้ายปุ๊บเนี่ยครับ จำเป็นอย่างยิ่งเราต้องถอดมอเตอร์ด้วย เพราะว่าพอเราเป็นอ่ามาที่ อ่า เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า Inverter นะครับ single phase เนี่ยมันก็จะออกมาแค่สองเส้นนะครับ ไฟออกมาสองเส้นนะมี N มี L นะครับ มีออกมาสองเส้น เพราะฉะนั้นเราเอามอเตอร์ไปใส่นะมันมีไฟแค่แค่สองเส้นเนี่ยครับอะไรเกิดขึ้นครับมอเตอร์ก็จะไม่หมุนแล้วมอเตอร์จะไหม้นะครับ เราถอดก่อนนะครับ อ่าอันนี้จำไว้นะครับ แต่ถ้าเราใช้สามเฟสเราจะไปใช้ single phase ได้อยู่นะครับ แต่โวลต์ไม่แน่นอนอความถี่ก็ไม่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราใช้โหมด Inverter ปุ๊บเนี่ยความถี่จะต้องเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ อย่างเงี้ยก็จะใช้สะดวกนะครับจะไปใช้อะไรก็ได้นะครับ พอมัน test เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้พัดลมหมุนแล้วนะครับ อย่างเงี้ยสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับอันนี้คือโหมด Inverter นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่าง ไม่มีอะไรที่แตกต่างเลยนะครับสำหรับรุ่น รุ่นชุดคิดเพื่อการศึกษานะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับถ้าเราไปใส่ในกล่องนะครับมันข้อแตกต่างมันคือนะครับชุดคิดเพื่อการศึกษาผมจะไม่มี display อย่างนี้ให้นะครับไม่มีปลั๊กอย่างนี้ให้นะครับ แล้วก็จะไม่มี timer ให้ timer นี่มีหน้าที่แล้วครับมีหน้าที่แทนสวิตช์เรานี่แหละครับ นะแทนสวิตช์เรานี่แหละครับ นะ ก็คือสวิตช์ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็จะมาใช้สวิตช์ที่ timer แทนนะครับปิดเปิดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะปิดเปิดตามเวลาก็ได้จะปิดเปิด แบบ manual ก็ได้เพราะฉะนั้นสวิตช์เราก็จะจะไม่ไม่ได้สวิตช์ตัวนี้ไปถ้าลงกล่องแล้วเนี่ยใช้เหมือนเดิมเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ปรับ speed อะไรมีหมดนะครับ display มีหมดนะครับ มีกล่องหมดส่วนจะสลับโหมดนะครับมันจะมีช่องข้างหลังนะครับอันนี้เป็นปลั๊กนะครับช่องข้างหลังเนี่ยเรามือแหย่เข้าไปเนี่ยครับก็ สามารถที่จะ ปลดสวิตช์ได้นะครับดูดูในในในนี้คู่มือนะครับ นะ มันจะมีช่องนะครับช่องอย่างนี้นะครับเราจะมองเห็นสวิตช์อยู่ก็เอานิ้วชี้นะครับแหย่เข้าไปนะครับแล้วการที่จะแหย่อะไรเข้าไปนะครับผมว่าปิดไฟก่อนนะครับปิดไฟปิดอะไรก่อนไม่ให้มันมีไฟนะครับไม่งั้นเราไปแหย่ไปโดนไปโดนไฟสูงแต่แต่ตรงนี้แถวๆนี้จะไม่มีไฟสูงหรอกครับไม่ต้องกลัวหรอกครับแต่ปิดอ่ะมันจะ safe กว่าปิดเข้าไปก็นิ้วแหย่เข้าไปผลักมาซ้ายขวานะแล้วแต่นะครับผมเขียนตำราไว้ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาทางอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์นะครับเลื่อนมาทาง วี เอฟ ดี ก็จะเป็นโหมดโหมดอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับง่ายๆนะครับใช้ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็คือชุด kit เพื่อการศึกษานะครับแบบแบบสแตแบบแบบยังไม่ได้ลงกล่อง อันนี้ลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงกล่องก็จะแพงแพงไปกว่าพันกว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเป็นชุด kit เพื่อการศึกษาอย่างนี้นะครับมีสวิตช์อย่างเดียวนะครับปลั๊กพวกนี้ไม่มี display พวกนี้ไม่มีนะครับ อลองไป ต่อเองนะครับต่ออย่างอย่างที่ผมต่อเนี่ยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็ถ้าลงกล่องอย่างนี้นะครับก็ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ห้าพันเก้าร้อย มีประกันให้หนึ่งปีนะครับส่วนชุดคิดเพื่อการศึกษาเนี่ย ผมว่าเพื่อการศึกษาไม่ต้องไปมีประกันละครับ เสียเราก็ต้องซ่อมเองได้นะครับเพื่อการศึกษาของเรามีวงจรให้ด้วยมีอะไรให้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเราจะเป็นช่างนะครับซื้อชุดคิดไปนะครับก็ ควรจะได้มาเรียนรู้นะครับ พื้นฐานแต่ก่อนนะผมมีคอร์สทุกเดือนนะครับมีคอร์สทุกเดือนนะครับมาเรียนนะครับประกอบมาเรียนซ่อมมาเรียนสร้างนะครับถ้าซ่อมเครื่องนี้ได้นะครับ สร้างเครื่องนี้ได้ซ่อมเครื่องนี้ได้นะครับเครื่อง อินเวอร์เตอร์ไม่ว่าประเภทไหนนะครับ on grid off grid ฟ้าขาวหรือจะเป็น ไฮบริด ยี่ห้อไหนก็ตามซ่อมได้หมดนะครับมันมาจากพื้นฐานเดียวกันหมดนะมันมาจากวงจร คล้ายกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรียนรู้สักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ซ่อมได้หมดนั่นแหละครับนะอันนี้ก็คือ วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งาน นะครับลงกล่องหรือไม่ลงกล่องก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ